ไม่ได้ขึ้น ไม่ได้กดอัด ฉี่นึกว่าจะอึ นึกว่าจะอึ โอ้ยตายอยู่หลังบ้านนู้นนะดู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  ดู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 ตายใหญ่เลย ไปไหนเขาน่ะอ๋อ ลูกติ๊กอ่ะเพิ่งดึงแม่ดิ คงไปไหนน่ะ อ๋อ โอ้ยเต็มไปหมดเลย โอ้ยดุกดิกอะดูมันดิ แม่จะถ่ายลงยังไงเลย ใช้ระยะตลอด เอาไปไป เร็ว มาทางนี้ มาทางนี้ออกมา เดินเดินไปเลยเดินเร็วเร็ว เร็ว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 เร็ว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 มาเร็วเร็วเดินมาเร็วเร็วเดินเร็วเร็ว มาเร็วเร็วเดินเร็วเร็ว ไปเดิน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  ไปเร็วเดินเดิน เดิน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  เดิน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  เร็วมาทางนี้สิก็มาทางนี้สิ โดนละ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  ช้าคนเดินช้าคนต้มเตี้ยม เร็วเร็วคนต้มเตี้ยม แวะทุกบ้าน มานี่ไม่แวะไปไปไปเดินเดิน แวะทุกบ้าน รู้จักเขาทุกบ้าน ไปเร็วเดิน อ๋อ ไปรถพี่เขานะ เดินเดินเดินไปบ้านเรา หากินตามเช้า ออกหากินยามเช้า นกกาออกหากินยามเช้า <laughs> หน้าเหวอ หน้าเหวอ หน้าเหวอเลย ชมนกชมไม้ ชมนกชมไม้นะเราน่ะ ไม่เห็นตรงนี้เมื่อกี้ เดี๋ยวค่อยๆมาแซะตรงนี้ ไม่เห็น เดินดีๆ เดี๋ยวเดินดีๆ ชิงช่อง ชิงช่อง ชิงช่องตลอดทาง ส่องสัญลักษณ์ ให้ใครมาหา ฮะ รถนะ รถไหม เห็นไฟแดงๆ รถไหม พอแล้วไม่ไปแล้ว พอ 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 ไป กลับบ้านเราสองรอบแล้วเธออะ เธออะ เธออะ สองรอบ สองรอบแล้วเธออะ เดี๋ยวมันหล่นใส่เอานะ อะไรเนี่ย มาไม่เอา ไป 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 มานี่ หลบมาเลย ไอ้ก่อน หน้าบ้านเขา ยัง มานี่ ถอยมา หลบมา เดินให้ไว เร็ว เดินให้ไว อุ๊ย ไป เดินเร็ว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  เดินให้ไวเลย เดินให้ไว <laughs> เดินให้ไว เดี๋ยวมา เฮ้ย มาทางนี้ เอาเร็ว เหม็นควัน ควัน เร็ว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  โดแล้ว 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 เร็วเร็วเร็ว เร็ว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  เร็ว โดแล้ว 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 ไปแล้ว ไป ไปไปบ้านเราเร็ว ไปบ้านเราเร็ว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  กลับบ้านกลับบ้านเร็วเร็วกลับบ้าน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 แม่กลับบ้านแล้วนะ เร็วแม่กลับบ้านแล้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 ว แม่กลับบ้านแล้ว เร็ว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  เร็วแม่กลับบ้านแล้วเร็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 ว กลับบ้านกลับบ้านห้ามโยนะห้ามโยนะกลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้านเราเร็วไม่แวะ เดินอ้อมทางนี้เดินอ้อมทางนี้เดินมาทางนี้ เดินมาทางนี้เดินมาทางนี้ นี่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 เดี๋ยวดิขวางทางได้ไงล่ะ มาเร็วเดินมาเอาเร็ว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 ไป ไปเดิน อ่ะ มาทางนี้ เดินริมริมดิ เดินริมริมดิ อ่ะไปเดินเดิน เดินเร็วเร็วเดินเร็ว เดินเร็วเข้าบ้านเร็วเข้าบ้านเราเร็วเข้าบ้านเราเร็ว เข้าบ้าน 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 เก่งมาก อ่ะเข้าบ้านเรา มาแล้วค่ะ dukdik มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ dukdik มาแล้วค่ะ อะไรอ่ะ ให้ทำไมอ่ะงง
ไม่ก็จะไปนู่นไปนู่นก็จะเอานี่ติด
มีอยู่ในนั้นแล้วนะอันนึง
ไม่รู้
เออ
เดี๋ยวลืมมาบ่นเขาอีก
โอ้ยรีบยังไม่ได้อาบน้ำเลยเนี่ยโอ้โหอุ้ยระวังมานั่นไง พูดไม่ได้ <laughs>